ครับ คณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลเมือง
เชื่อมาสู่หัว
ขอเชิญท่านเลขาได้อ่านเลยนะฮะระเบียบวาระที่1เรื่องที่ประธานจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบก็ไม่มีนะฮะ ประจำปีพ.ศ. 2564 อยู่ในระหว่างการตรวจร่างรายงานการ64เพื่อไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ แผนงานบริหารงานทั่วไป ครับเชิญครับท่านนายก
นะครับ สมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมขอเสนอญัตติขอ อนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. ไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ในงบลงทุนหมวดรายการใหม่ในแผนบริหารงานทั่วไปงานบริหารทั่วปี 2548 ซึ่งปัจจุบันเสื่อมสภาพตามอายุ 1989 ลงวันที่ 22 มิถุนายนจัดซื้อ เพื่อใส่ไว้ใต้โต๊ะสำนักงาน 095 ลงวันที่ 28 พฤษภาคม 2564
17 ท่านถือว่าเป็นคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์นะฮะประธาน
เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์หรืออิเล็กทรอนิกส์จึงจำเป็นต้องขออนุมัติโอนเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณตั้งไว้ ขอโอนเพิ่มจำนวน 11,800 บาท เพื่อจ่ายเป็นค่าจัดซื้อเครื่องแปลงสัญญาณมีคุณลักษณะเฉพาะดังนี้ 1. ATM Mini เป็นสวิตเชอร์และสตรีมมิ่งในตัว ที่สามารถทำระบบให้เหมาะกับ